สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของกีฬาน้อยของหญิงทั่วโลกทั่วประเทศ ข่าวด่วนกันทุกคน ก็สิมาเว้าหลายเรื่องด้วยกันนะครับมื้อนี้ เรื่องแรกก็ดีเกี่ยวกับน้องไดมอนด์แล้วก็เรื่องน้ำท่วมนะครับ แล้วก็มาทางพ่อเอกเนาะพี่น้องพ่อเอกเล่าเป็นหยัง เราคือได้โพสต์จังสั้นนะครับ ทางบอสโจก็ได้ โพสต์ให้ กำลังใจคือกันนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจคือกัน แต่ว่าเรื่องแรกนี่สินำเสนอเรื่องน้องไดมอนด์ฤทธิไกรล่ะพี่น้องจอมยุทธนี่ล่ะ ลูกไหมไทยเนาะ เราได้ไปขึ้นกับวงเสียงอีสานเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ไปประจำอยู่กับแม่นกเนาะ ย่านกว่าซั่นแล้วว่า โอ้ยย่านกก็กอดเอาเลยแล้วแม่ย่านกอืม หลานเนาะอืม นี่ละดีแล้วครับ น้องไดมอนด์ไปขึ้นอยู่กับเสียงอีสานนะครับสืบตำนานของพ่อต่อ <laughs> แต่กี้ก็แม่นไหมไทยเนาะอยู่เสียงอีสาน บัดนี้ก็ได้ลูกไปอยู่บัดนี้เอ้าทำหน้าที่ให้ดีไดมอนด์ ว่านะรูปหล่อขนาดได้พี่น้องน้องไดมอนด์นี่ดังคมขนาดว่า รูปหล่อรูปหล่อไอ้หนุ่มไดมอนด์จอมยุทธน้อยนะครับไปแล้วพี่น้องสังกัดเสียงอีสานแล้ว นะครับ กำลังอกกำลังใจไปเนาะ ตอนนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนี้พี่น้อง เรื่องน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยประเทศลาว ปล่อยน้ำเขื่อนมาแล้วพี่น้องบ้าน พุ่น ทางจีนก็เขื่อนแตกคือกันก็ไหลหาดมาใส่เวียดนามลาวเข้าไทยคือเก่าลงแม่น้ำโขงพี่น้องบ้านนี้ ล้นโขงสารบานนี่ จังหวัดใดแน่อำเภอใดแน่อยู่ข้างโขงริมโขงแม่นบัดพี่น้อง อันดับแรกก็ หนองคายพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาสภาพจังหวัดหนองคายพี่น้องแม่ ท่วมคักท่วมแน่พี่น้องเอ้ยบาดเนี่ยบ่ว่าจะเชียงรายภาคเหนือเด้อบัดนี้ภาคเหนือก็พ้องกัน เออน้ำไหลหลากภูเขาน้ำมาจากประเทศจีนพุ่นละไหลทะลักเข้าเชียงรายนะฮะ อำเภอไหนแน่แล้วแม่สายบ่ ท่วมโอ้ยกันไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง ให้ระวังเด้อพี่น้องอยู่ริมโขงนี่ นะครับเพราะว่าสิเป็นบึงกาฬนี่จังซี่พี่น้องเบิ่งเอา บึงกาฬบึงโขงหลงเซกาจังซี่ท่วมมาเบิดพี่น้องให้หน้าสาโทนี่บ่ต้องถามเหลือแต่หลังคา เออ แหมแต่เฮาก็เอากำลังอกกำลังใจซอยเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็ เดี๋ยวเพิ่นตั้งศูนย์ขึ้นมานี่ศูนย์ รับบริจาคเฮาก็จังให้บริจาคนำเพิ่นไปเนาะบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภคแนวอยู่แนวกินเงินทองนี่ล่ะพี่น้องยังไม่เห็นหน่วยรับบริจาคอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ เฮาก็จะรอเบิ่งนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็มีมาดอกเพิ่นก็สิแจ้งมานะฮะเฮาก็จังบริจาคเพิ่นไปนะครับให้กำลังอกกำลังใจคนไทยคือกันพี่น้องบ่ว่าสิบ่ว่าสิไทยลาวเด้อลาวก็ท่วมคือกัน ฟังเวียงจันทน์ฟังนี่โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ยเนาะเป็นตาหน่ายคักผลแม่ ต่อมาก็สิมาเว้าเรื่องพ่อใหญ่เอกนี่เอกนี่เอกน้องครูนี่พี่น้อง เอกยายหน่อยแม่น้องอุ๋งอิ๋งพ่อน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละผู้ใดไปเว้าให้เราพี่น้อง เราเป็นโรคซึมเศร้าแล้วว่า ไปประเทศนอกก็ไปนำไหว้เราอย่างแนวบุนี่ กลับมาไทยก็ยังมาว่าให้เราอีก เออว่าเราเกาะลูกกินสงสารน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อแม่เกาะลูกเพิ่นว่าโอ้ยอย่าไปว่าให้เพิ่นเพิ่นก็เป็นครอบครัวเนาะ เออน้องอุ๋งอิ๋งนี่เว้าซื่อพี่น้อง เราแฮงอยากให้พ่อให้แม่เราเราให้พ่อแม่เรามีความสุขเห็นพ่อแม่ยิ้มเห็น เอ่อเพิ่นดีใจจังซี่น้องก็มีความสุขไปนำเด้อพี่น้องอย่าไปเว้าเด้อ เว้าให้ พ่อเอกก็น้องอุ๋งอิ๋งเราก็เศร้าไปนำคือกันพี่น้อง นี่เราโพสต์ว่าจังไดพี่น้อง ผมบ่ได้เฮ็ดหยังผิดก็ยังมีคนมาว่าให้ผมว่าซั่นแล้วว่า เออทำคลิปได้เดือนเป็นแสน จักกี่เดือนละผมเฮ็ดมานะฮะเงินก็บ่ได้เข้าบัญชีผมเด้เข้าบัญชียายหน่อยอือ นะฮะความเมื่อยก็แม่นเราจังซี่นะ <laughs> เราเลยเลยท้อแท้นะฮะ <coughs> หาว่าผมรวย สงสารน้อง โอ้ย เราบ่ได้ไปใส่เงินน้องเราใส่เงินเรา เกือบสองปีผมมีแค่เงินสามหมื่นในบัญชีว่าซั่นแล้วว่านั่นแหละเงินเราอีหลีมีสามหมื่นอยู่ในบัญชี ผมทำงานขับรถ เอออดหลับอดนอนถ่ายคลิปแต่ว่าคนอื่นทำคลิปรวยเอารวยเอาทำไมไม่ว่าเขา ยามจนผมก็จนด้วยกัน ยามจะมีจะไม่ให้ผมมีบ้างเหรอเราว่า เพิ่นก็อยู่นำกันสามคนเนาะพี่น้องมีแม่หน่อยพ่อเอกน้องหญิง ไอ้เพิ่นรวยโลแฮงดีใจนำแหละเนาะ อืมแฮงอยากให้ได้เด้อเดี๋ยวนี้แม่นบ่พี่น้อง แฮงอยากให้เพิ่นได้ นะครับดีใจนำผุนแล้วรวยนะฮะไปต่างประเทศก็ดูถูกทำอะไรก็ผิดไปหมดว่าซั่นแล้วว่า เสียความรู้สึกมากพอพูดอะไรมากก็ไม่ได้โลกโซเชียล มันคือโลกมายาแล้วว่า แสดงได้แต่ผมแสดงบ่เป็นว่าซั่นแล้วว่า เราระบายออกมาเลยพี่น้องอืม สุดท้ายนี้ผมขอแค่สุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้นิดหน่อย ไม่ขาดมือไม่รวยก็ไม่เป็นไรอยู่แบบที่เคยอยู่มาก่อนก็พอแล้วโอ้ยลิตนศาสตร์เจ้าของเด้บอกมามัน <laughs> เราลำพึงลำพันก็อย่าไปไหว้เราเด้อพี่น้องไหว้พ่อเอกก็ซ้ำไหว้น้องหญิงนั่นล่ะเพิ่นอยู่นำกัน เออพ่อเอกเราก็เทิงขับรถเทิงถ่ายคลิปเนาะไว้ หาใช้ได้เนาะพี่น้อง ต่างคนต่างหาเด้นี่ น้องหญิงก็ส่วนเงินน้องหญิงนั่นเราบ่ได้ไปแตะไปต้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ให้จำไว้เด้อผู้ใดโพสต์ไว้เราเนี่ยเราบ่ได้ไปแตะต้องเงินของน้องหญิงเลยว่าน่ะไปอันนี้ บัดนี้หนุ่มโจเราก็ได้คอมเมนต์มาเด้เราให้กำลังใจเนาะ หนุ่มโจยมนินทร์นี่เราระวังเลยพี่น้อง อย่าไปซ่าพวกลบๆพอ จังใดก็มีเฮ็ดดีปานใด ก็มีคนเว้าพวกทวงความเจริญของมนุษย์ว่าซั่นละว่า พวกขยะโซเชียลผมโดนมาเยอะผมโดนมาตลอด ผมบ่หัวซ่าผมไม่เสย ถ้าไปหัวซ่าเนี่ยเฮา เฮาได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังในชีวิตนี่เลยว่าน่ะไปสู้ๆกำลังใจในครอบครัวเฮา อยู่ดีมีแฮงก็พอ ทางบอสโจเราก็ได้โพสต์ต่ออีกนะครับเราทำดีมาตลอด จะดีขนาดไหนแต่มันก็จะมีคนที่มาคอมเมนต์ลบๆเสมอครับว่า ไม่รู้จิตใจของคนพวกนี้มันทำด้วยอะไร เขาจะคิดลบๆคอมเมนต์ลบๆไว้ก่อน ไม่รู้ว่าสมองเขาคิดอะไรอยู่ ทำเพื่ออะไรความสุขของเขาคือได้ว่าให้คน หรือแบบนี้ คิดว่าตัวเองแน่คิดว่าตัวเองถูกต้องมันไม่ใช่อืมนี่บอสโจเราโพสต์ ทำอย่างนี้เขาเรียกว่าขยะโซเชียล นะฮะ เป็นกำลังใจให้พ่อเอกหนองคูสู้ๆ เอาความดี เฮ้าเข้าสู่ สู้ๆเอาความดีเฮ้าเข้าสู่คิดถึงแฟนๆที่เพิ่นฮักเฮ้าเอามาไล่ส่งมาไล่ส่งน้ำใจให้เฮาเพีย ลูกสาวเฮา พวกว่าให้เฮา มันบ่ได้มามอบสิ่งของดีๆให้เฮาดอกว่าซั่นอืม หน้าที่มันคือหาว่าให้คนสาดพลังลบใส่คนสู้ๆพ่อป้าป้าหากินก้อยกับเสียนนท์กับพี่การใช้มวลมวลเฮาส่งพลังส่งกำลังใจให้ครอบครัวเฮานี่ อย่าไปหัวซ่ามันว่าซั่นนี่ บอสโจเราได้โพสต์เนาะ บัดนี้บอสโจก็ยังได้โพสต์อีกเด้พี่น้องผมทำงานเพื่อวงเพื่อทุกคน ผมยอมลงทุนทุ่มเทกายใจเพื่อวงมาก หมดเยอะมากๆปีนี้ กลับไปนี้ถ้าผลงานฝ่ายไหนออกมาไม่ประทับใจไม่สมความตั้งใจไม่สมสิ่งที่ลงทุนไป ฝ่ายนั้นต้องพิจารณาตัวเอง งานโปรดักชั่นไม่ต้องห่วงเวทีไฟแสงสีเสียง สุดๆบอกได้เลยนะฮะ ปีนี้เสี่ยนนท์ลงทุนเยอะมากเกี่ยวกับเครื่องเสียงไฟแสงสี <laughs> กลับไปนี่ละผมสิไปเบิ่งว่าซั่น <laughs> สิไปตรวจงาน มันสิสมความคิดไว้บ่ว่าซั่นบอสโจว่าผลงานเป็นหลักผลงานคือที่ตั้งเพื่อความสุขของแฟนๆจะได้ สุขสมหวังในการรับชม พูดแล้ว นี่เราโพสต์เมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง เรากลับมาดูเราสิไปเบิ่ง ถือความตั้งใจของเราบ่นะครับ เอาท่านี้ก็ส่งกำลังใจพ่อเอกเนาะ อืมเฮาบ่ต้องไปสนใจมันดอก พลังลบๆเฮาข้ามมันไปเลยคือบอสโจว่านี่ คือน้องอุ๋งอิ๋งเราก็ข้ามมาได้นะครับ อย่าไปสนใจนะครับเฮาเฮ็ดแต่แนวดีๆหากินก้อยคือบอสโจว่านั่นไปกินก้อยกับเสี่ยนนท์ป่าว่าซั่น <laughs> เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ชมคลิปกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องสิเป็นพระคุณอย่างสูงเอาขอให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อให้ระมัดระวังฝนมันตกตลอดนะช่วงนี้ ทางถนนอาจจะลื่นนะครับอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ